กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศวันที่ยี่สิบห้า ไอ้ครั้งที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหก ตอนที่สอง บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิวัสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะรติปัจจเมติ หิภิกขุสเตหิสเพวะรันเตหิสเตหิจาภาโลหิเทวตาเยปิเยนะสันติตาโหติภวันตังสันตนะหิกุสังจะ อาตโหจตุนังสุทธาสุนังเทวนังเอระหะสัมโมติกาโหภควาภเวหาติกปิวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ รติปัจจามเตหิภิกขุสเตหิสเพวะรันเตหิสตหิตโลกาหิเทวตาเยปิเยนะสันติตาโหติภควันตังสนานะภิกขุสัจจะนุนังเยนะภควตาเตนุปัสสะมหายาอุปัสสะภควาภควโตสันติเกปะภะวะกาสาติอัตโขตาเพวตาสยถาปิมามะภะละวาปุริโสนัมมชิตะ วาบหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาบหัง สัมมิยะเจยะยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเอเทเวสุอัตตละหิตาภควโตปุระโตปตุระหสุสัพโขตาเทวตาวันตังอภิวันเตเทวตาเอกวันตังเอกสาวันตังทิตะโขเอกาภควตาภควโตสันติเก อิมังกถังอปสิมังอริยโมภะนังเทวยัง สมาตังตังธรรมะอิมังภวะยังภจีนาเทวะอปาราชิตาสะภตติอรโขอปราเทวตาภคันโตสันติเกอิมังกถังอปสินะภะคะโวธรรมะโสจิตตะอัตโนอุชุกะมัสสุนาถีวะเมตติคะเหตะอิทิยานิรักขันติปฏิตาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอปสิเชวตา จีรังเทวตาบริ ทังอิทธาทิรังโอหัจจเมชาเตจะนติสุทาวิมลาจักุมาตาสุทันตาสุโสนาคติอภโขอปราเทวตาอันโตสันติเกอิมังกถังอวสิเยกิเจพุทธังสนังอัตตาเอสนาคติอนังสุทันตาสังเอกนังวริ ปูเลสันติติอรโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวนะโขวาสุติเทวตานุสุตาโหติอวตนังหะสันติปุจจ เยปิเตภิกขเวเหตุงสตานะอาทันโตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปิอคันตังเตสัมเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงเตยถาปิ ไมหังอะตะเลหิ เยปิเตภิกขเวภานันติอนะนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาสัมปปิสัพพะนังเอสัมมยเทวตาสันติปตาติเสยถาปิไมหังอรตินามิภิกขเวเวนังนามิอิตภิกขเวภิกขนังนามิกิภิกขเว เทวานังนามิอาสุธานานังนัสสะทานังเอวังนัสโสภะปัญจ โสสุภควตาเอตะทะโวจะ สิโลกมนุสสามิยถะ คุมภาตทัสสติตา เยสิตาเยเลขพลังปริสสาสตา สูสิหวา ลันลิลาโล มหังสุติสัพพุโน โอทาสมนะสาสุทาวิปัสส นะมะ นาวิลาภิโยปัจจ ส เตยตะวะเนกะปิละวัตเวตโตอมนติสตาสเกเยเทวราภิกันตาติยาภิโกเตจะพระหงพุทธบาลพระโสดานัง เตสัมปาตุลาหงญาณังอมานุสานังทัสนังเอปเพกทังพุทธังสังสังสารสลิงสังเตเอเกสังสา มนุสสานะมัตถสุงเออเปเกนัตถมัตถกุงวิสาลภาคาหุงสัสสังอภิญญาวิหารัง ตโตมนิสิตตาสาวเกนันเตเทวกยาภิกันตาเตวิจารภิกโว เยโวหังกิตมิกนหิอนุพุทธโสสัทธาสขายขะกุมภาคามิสวายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติมุนังพระธาตุสาเหตุสายขะนังที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติมุนัง อะไรกาทัสายขานังที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติมุนังอิเจโตทัสสายขานังอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติมุนังเวทิเวสสายขานังอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติมุนังวิญโยนะคาสาขานังอิทิมันโต นาคาเสสีกุมิโรชัยโกโสวะกสมิติวนังปุริยะสังราชารัตโสสาติคันธ นานาธิปติมหาราชาสันโตปุตตปิโตโพชาธมาราชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติวนังตติสังทิสังวิโรโนโสสติวิโรนาธิปติมหาราชาปุตตปิโตโพชาธมาราชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนังสมิติวนังปฏิมาทิสังราชาวิรุณโกกสาปตินาคาทปติมหาราชาสัตติโสพุทธปิโตโพชาธมา มาปลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาลมิติมุนังอุตตรตติสังราชากุโลสาติสานาธิปติมหาราชาสัตติโตพุทธปิตัสสะพะโพชานามาปลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาลมิติมุนังกุลมัติสังราชโสทัสสะอิโนโมเตโยวิสโกกุเวโลกุ ตาลังที่หลังยโตมหาราชาสารโตโตวิสาทัสนาวัตเปนะกายุโตเอ เตสังมายะอวิโนทาสาอากูปริกาสหมายากุเวนตุเรนุบุอิกุกวิโกสหจันโนกโสสะอินทุบันทุนิบันทุจักโรตเทวสุโตจะมาติงเสโนจะคันธโปนะโรราชานะโนสุโธ อาคูปัจจิงโขเจวะติมรุยุตาเนชะตตาราโชนวนาสหอนุภาโลธาอานุวิรุณามิติวนาตคูนวาตกาเสตานุราอัมพะตาอาคูวยกาสหายาวินุมาตาจะอาคูนาคายสีโน เอละวันโนมหานาโคโสคัตมิติวนัง เยนาคาราเชตหะวาหะตังทิกาจาปฏิวิสาภูเมวัฏฐาเตนะโลกาปจาภุนาอิกาเตสังมาวิตานาคาอาจารโนสุปันนโนเอกวสิโกโยระ อุปาวทาจาสขาสุมาสนังสุกังหิตาวะหิตเตนะตุมันตังอตุลาหิตาทัสโรทัสเสเตอิทัมมันโตสสันติโนวัฏมาสันติอานุราธรรมสถาปฏิเตตุเจมหานาโทนะมุจิจหาสันตะลิงสเพเวโลนะอามกาสนะติริงเสนังอโหตะคุงสัมมโยธานิพันตันเตภิกุนันมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยนะนังวานุวาเทวาโรโมยสา อาราลุยาอาคูสถานโขเสเทกายาเพนะนายิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุมุนาสมิตินาเมตุเทวาสนิจตุมาลุการามาตาลุกาเทวาสนาอาคูลุกาลุกาเทวาสุยาปาคูนตานาติกาสุกาอาคูเทวาสาราลุอาอาสักโกเทโวนะโมตาพุทโธเทวา ทัสสะกายเพเนนันนิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุมุนาสมิติวนัง อาคูตหาภูเทวาละสิตาลุกาอาคูชาสัตุปงานสุทัสโนสุวาธัมมาเวทนาจัตุกาสวิยาปุยาอาคูอาคูวัตสิโนรัสเทกายาสเพนันตะวันนิโนชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกามุนาสมิติวนังสมนามาอัปนานุสานุตตานิกาลาคูอาคูมโนสติกาอาคูหโยไทวาเยโตสโนมรกามรคาอาคูเทวานุโนทัสเทกายาสเพนันตะวันนิมันโตยุติมันโต วนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกรรมโมนาสมิติมนานุมานุนานุวาอาคูเวคานาสาธาโอรคาปาโมคาอาคูเทวานักุนาภูมันตาอาคามุชาปัจจยาสสิโน อารยาคาปยุโนอริสาภิสรเตระเสเทกายาตเพนานันวทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกรรมโมนาสมิตินางเขมิยานิตายามากันทกาจาสันติโนอธิตกากรมะเต ทถาโตตินามาอาสตบานิมาลติโนอาคาทังคูปริมิตาเตเทกายาเพนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทะมานาภิกรรมโมนามินัง สันเตเตเตนุกายาตเพนานันทิมันเทวะอัญจุเมกันตะเทวติงตหะโมทะกมะเกโตวะเอภะพระเคโมคานังตันทังอริสันติตังอนุภาวัตโตจะอุทายทิมันโตสหานะสโนสุปโตจัสสะคาตมิติวนังธรรมาโกนานุตาสุปโนสุโตอวิจโมเตสิโนนุเสริตวาอาคูปนวติโก เตตะเอตโกอาคาปริโตโตเตสัมมะเกเตสิเตเทเวเตวิกันตา อัญจะ สะมัติยังเอถาคตามัสมานะขณะมัสโมมาสอนตานิสมัสโมโกจิปะกิติมัสสะมเสโนสันนังวกิติปานิตาสระหัจจะสังฆากตวะเสนังปะโกปะพุสโกเมโกยะโสสมิจุโก ตักทาโสปัจจุทาวติสังกุโธอัสยังวสังตัจจะสัพพังอภิยาววจนาสกุมาอโตอมันติสทาสเกสาสะเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเตจะอัปปัตถะสุงสุตวาพุทธสานังวีตาราไคกังปะกโมเมตังโมปิชยุงสัมเพวิจิตตสังขาราพยจิตังยสัสสิโนโลตันติสหพุทธิสาวกเกสกาเตชะเนสุตติ